เข้าสู่ช่วงเปิดออฟวันนี้เราก็จะมาเปิดไฟล์คร็อกเกอร์ออฟจำนวน71ลูกแล้วก็ไฟล e ครกเกอร์แก๊บแบ็อีก7ถุงไฟล์คร็อกเกอร์เอ็กซ์คูแล้วก็โปรเจกต์แคปซูลอีก5 p r o ปรเจกต์ออฟอีก5เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยเริ่มจากไฟล์คร็อกเกอร์ฟเปิดทีละ10ลูกเลยนะเริ่มอุ้ยเปิดมาก็ได้ไฟล์คร็อกเกอร์แก๊บแบอีก1แล้วก็รวมเป็น8อู้เอ้ย แล้วก็เลเจนเดลลี่โปรเจกต์ยี่โอ้โหเปิดมา2ลูกแรกก็แจ็คพอตแล้วลูกที่3าูปาร์ตี้ลูลูสี่ไฮนูนเฮคาริมเอาวะเอาวะอีปิกลุลัวอุ้ยซานตาบรอมช็อกเบลดเซตสโนว์เดซิงแบทเทนพรินซิพัลยูมิโรติมิกเมาคายเรดไนท์นาซัต ชาร์โด p พรินซ์มาสหาสิบลูกแรกก็ปังแล้วสิบลูกต่อไปโอ้เปิดมาก็เลเจนด์อีกแล้วอะไรวะเนี่ยสปิริต o s าซ่อมอาลิดาร์คอสติกลิซันราลูน่าก็เดสไดอาน่าวอเ e อร์ลูมิส fortune อุย้ยเมื่อกี้กดไวไปหน่อยอ n น v i เวียใช่ไหมแล้วก็สวิ h ฮาร์โซนา เซเลอร์แกงแพ้งสกินป๊อปอายนี่หว่ากับตันแกงแพ้งแกงแพ้งสองสกินติดเลยอุ uh, aw, ando, ้ยแร็กดอป๊อปปี้คอมบันโดลักสกินนี้โคตรตำนานเลยเจมสโตนยี่สิบูกผ่านไปอีกสิบูกวิลเดนเคลส sktt 1อาอลิสตาทันเดอร์ฮันเตอร์วอลวิกกับตันมิดฟอร์จูน นแม่เทรนด์แม่ KDA อิบูลินดากอนสไลเยอร์ทวิชคอมบันโดกาลิโอทรีเชชันแนลทันเดิดาร์ควอเตอร์วลาดีแม่ไวเหมือนกันนะเนี่ยสาลูกแล้วไปอีกสิลูกเบตเทิลแคสเซลาดดูอัลิตี้ดราก้อนวอลิเบร์ SKT T1 ไซร์า นแมทินาแมงละแอนเกิลแจ็ค SKT T1 นามิบลัดมูนเทรชกล g คิปเปอร์บริสแคลงดาร์กสตาร์มอรไฟเรดคาร์ดคาตาลิน่าเลเจนด์ไม่ออกเลยวะอุ้ยได้มาทีเดียว2เม็ดเลยวะ40่อ๋ผ่านไปเปิดอีก10 หนึ่งทัสบสิบอดวะมันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย Night Hunter Lelka Cosmic Blade Master Yi Full Machine Victor Cafe Q Sylvia Zombie Nunu and Willum p c r i m e City Jing Luna Red Morgana Time Machine Silian คอสมิ c อิน o ว e r เกอร์อีลาอีไซออฟไพท์ที่สุดท้ายเปอะไรปิ้งเจมสโตนอันนี้ได้มาเมตรเดียวเปิดไปแล้ว50เหลือ2ีไปอีก10ลูกอุ้ยเฮเทกมาสฮาโอ้ยเจมสโตน10เมตรแล้วนะ่ะสก,กินมิตติกก็มาวะดีกว่าเลเจนิกแล้วก็เมเจอร์ซิกบลัดมูนไดอาน่าซัสควาชนโน เฮ้ยเลเจนด์โคเวนมอกาน่าไอซ์คิงทวิชปานาติกคาทัสเฟนทาคิวรอแชัปเตอร์คาทัสคาทัสสองสกินติดเลยโอ้ก็ต์น็อกเทิร์นอัสตูกนาัสบีสหาวะนึกว่าจะเป็นเจมสโตนเปิดไปแล้ว60ออฟเลยอีก11 นี่สก,กินใหม่พอลเเลนลิซันราอาคาหน้าคาเมียเพนกู cosplay ทิสตาน่า TPA นูนูไฮนูนจินชอ็อกเพลสเซ็ตสองอันละไซออฟวายอยากได้สก,กินเซ็ตใหม่จังเลย k d ยออเอาอิเวลิน d ดฟ i n ล t e l y not beat crank a e c o l y l ิ c i n เปิดไปแล้วเจ็ดสิบเลืออีกหนึ่งวิ่งมาวะแกร็บแบ็ c มาอีกแล้วแล้วก็โปรเจกต์ยาโซ่กร็บแบ็ k เปิดทีละถุงดีกว่าไปถุงแรกเอา้าได้ชิ้นส่วนสกินมาอ๋ออันนี้คือจะเป็นชิ้นส่วนสกินหรอวะเนี่ยไม่นี่อันนี้ได้โปรเจกต์คาตาลีนาบัตมูนเอลิสซอมบี้สเลเยอร์แพนธีออนเดี๋ยวเปิดแกร็บแบ็ k ให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดอันนี้แล้วกนะัน วายไฟไซล่าเอนเนสเอลทิสตาน่าอันเดอร์เทเกอร์ยอริกต่อไปเอา้าได้ชิ้นส่วนมาอีกแล้วได้มาสองฉากโปรแกรมโซลกะเชอร์วูดฟอเรสตอชแล้วก็ควีนเอชเอชสองสกินติดเลยเหลืออีกสี่ถุงเอาอละได้ชิ้นส่วนมาอีกแล้วปุ๊บเซนติเนลโอลาฟ House Fire Twitter h h Fade Radiant Wu ของอีก2ถุงไปได้ฉาดมาถุงสุดท้ายปุ๊บโอเคได้ฉาดแล้วก็เจมสโตนแน่เลยนั่นว่าละเปิดทีละฉาดมันจะได้อะไรวะนะอ้ยฉาดเดียวได้มา4อันน่ะ Dragon Wing Korgi w a r l i n g Kingdom Shinsho w a r l i n g Kingdom k a t a r i n a เด้เดียนวูคองอีกแล้วสกินเซ็ตจินจีนนี่หว่าโอเคเปิดทีละชาติดีกว่าปึ๊บลูน่าเรดมอกาน่าแล้วก็วิงคอกิได้ซ้ำสองสกินแล้วนะอุย้ยไอสามสกินที่ผ่านมานี่ซ้ำหมดเลยอะดูดิเรเดียนบูคองอีกแล้วโอ้โหมันจะเปิดได้สกินแนวลูน่าไปอีกชาติหนึ่งไฟแครกเกอร์จิงสองลูน่าเรดเคธลีนได้มาสองชิ้นส่วนฮัลโหล วอลลิงคิงด้อมจาวานก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าโฟลูน่าหรือวลสกินชาร์ดชารดหนึ่งก็คือจะได้สกินเซตลูนาสี่สกินเอาอยู่ละวอลลิงคิงด้อมชินเฉาสกินทีมนี้มันก็มีอยู่แค่เนี้ยวอลลิงคิงด้อมจาวานวอลลิงคิงด้อมกาเลนแล้วก็ถ้าให้เดานะอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นวายยังไม่ได้เลยไม่ได้วะดาร์คอนเบรดลิเว,น,เวนก็ใช่มาชาร์สุดท้ายละวอลลิงคิงด้อมชินาเม โ oh, ok อ้หลูน่าเรดมอก้าด้านี่ห้าเราบังสี่ห้าเราอะอันนี้ก็เหมือนกันโอ้โหโอเควอลเลนคิงดอมนิดลลี่ต่อมาก็ไฟแครกเกอร์เอกซ์คลูซีฟแพ็คได้มาสามชิ้นส่วนซอมบี้นูนูก็ซ้ำและเพควานเวก้าบีวิชชิงเอลิสต่อไปก็โปรเจกต์ออฟอันนี้เปิดทีละห้าเลยฟิชเชอร์แมนฟิส คอนคูลเลอร์นอเทลุดดีวายโซล a กะว่าเล่นคิงดอชินเฉาโอ้โหเห็นสกินนี้มาะมาห้ารอบอะสกินซอมแซนสตรอมคาตาดีนาต่อไปก็แคปซูลโปรเจกต์แคปซูลอันนี้เปิดทีละอันเอล o ลี a นนาแซดโรบอทอะโม m ม n คอมบันโดรักอีกแล้ว แคปซูลหนึ่งได้3อันเอยวะ่ะอุ้ยดังมาสเตอร์ดาริอัสเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเด้งมาตรงเนี้ยวัดยังไม่ได้กดอะไรเลยโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไอ้เมื่อกี้มันได้อะไรวะเอาเป็นว่าช่างมันไซออฟมาสเตอร์ยีอินเฟอร์อลกาลิโอฟลิออสและมัดอีก2แคปซูล ดาร์คสตาร์เซลาดโอเมก้าสควอติสตาน่ามอร์ลิงคิงดอมคาตาลินามาแคปซูลสุดท้ายปุ๊บเซครตซอจันนา F.P.X มอลไฟอาร์ชดูคนาซาริกแล้วชิ้นส่วนสกิน110กว่าสกินแล้วก็เฮดเทคชีสสิดท้ายด้วยกล่องธรรมดาปุ๊บชิ้นส่วนแชมเปี้ยน โอเคหมดเกลี้ยงเปิดหมดละอันนี้ก็คือคังสมบัติที่ดองไว้ได้ออฟมาอีก37ลูกเปิดทีละ10ลูกเลยเซจูนนี่เฮคาริมรลอมจินแล้วก็เมกาคิงดอมแจ็คว่ะเลเจนอาเซียชาโคสเวนมอไฟนี่เลเจนาอมกแล้ว ไฮมเอรดิงเกอร์อีก10ลูกโเวนคาเมลวอร์วิกเซนนาวายแอนิเวียอุ้ยสกินอะไรอะมุนโดโอ้โหยนึกว่าใครมาวะสตาร์การ์เดียนราคาร์เรดเจนอันที่3ามละมอร์ไฟอุ้ยสกินเอ็ดเลวสกินใหม่นี่ว่าเลเจินสี่โอโ้โห ดอบิงเกอร์ดิเว่นเลเจนด์ห้าแล้วอ่ะแล้วก็อีกสองเจมสโตนหืมขมจัดเลยรอบนี้อีกสิบเจ็ดลูกพอสเลนแกแบกแซกเซตซิเลียนตัวเซตสาตัวเลยอโมโม่ชาโคบิดแครงมอ์ไฟสกินเมื่อกี้นี่หว่า โอ้เก oh, ลือโคดเดียวเลยพอกมอลรักแล้วก็รักอีกอุย้ยได้แก๊บแบกอีกแล้วเทลเอชเซ็ดวายการดิโอออนเดอะบองแล้วก็ไฟแคคเกอร์ออฟอีก8ลูกเลนก้า แจอนี่ซิเวียวอวิกอาเซียบาทนิดเดลรี่โู้โปรเจกต์วอลิไคเซอร์ได้เลเจนด์โคเยอะรอบน่ะมาแล้วก็แกแบ็กอีกสองแคลอาริสตาไซรัสอาคาลิเฟเดน เชนนี่แกแบ็กอีกดูน่าสกินชาดแล้วก็เจมสโตน25-26ิบ้ายละาดได้มา4ชิ้นส่วนแอนนี่ชินเชาเดลลี่รีเวนมีอะไรเปิดให้หมดเลย <c oughs> มีหมดเปิด2กล่องเพนทักคิวโอลาฟ ทาลิก่ะอีกหนึ่งกล่องกล่องสุดท้ายน็อกเทิร์นโอเคและนี้ก็คือการเปิดออฟทั้งหมดด้วยกันไว้คราวหน้าถ้ามีออฟเหลือจะมาเปิดให้ดูอีก